ตอนที่ 182 การมอบโอสถ เจ้าคิดหรือว่าตระกูลหวังและตระกูลซูจะปล่อยตระกูลเย่ไปง่ายๆ และงานชุมนุมจัดอันดับโอสถครั้งนี้จุดยืนของตระกูลราชวงศ์ได้หลบซ่อนอยู่ในเงามืดเบื้องหลัง แต่สำหรับตระกูลเย่จุดยืนของพวกเจ้าคือเบื้องหน้า หลังจากที่เงียบอยู่นานหนานฟีนออี้ก็เอ่ยปากกล่าวออกมาในที่สุด เย่หยวนหัวเราะทันทีเมื่อได้ยินและกล่าวว่า อย่าเข้าใจผิดไปท่านจักรพรรดิในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว ทุกคนในรัฐฉินก็มีสิทธิที่จะเลือกเข้าร่วมกับฝ่ายใดก็ได้ ไม่ใช่แค่ตระกูลราชวงศ์เท่านั้น สำหรับท่านจักรพรรดิที่กำลังข่มขู่ข้าด้วยคำพูดอยู่ในขณะนี้ ดูท่าท่านจะไร้ซึ่งหนทางจริงๆ เมื่อเย่หยวนกล่าวจบสีหน้าของหนานฟีนออี้ก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง ในคราแรกเขาคิดว่าเย่หยวนเป็นเพียงเด็กหนุ่มอายุน้อยที่ง่ายต่อการยอมจำนน แต่ใครจะคิดว่าเย่หยวนจะพูดจาชัดเจนและฉะฉานกว่าผู้ใหญ่บางคนเสียอีก แม้หนานฟีนออี้จะให้ความสำคัญกับเย่หยวนมาเป็นเวลานานแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้สนทนากับเย่หยวนตัวจริงๆ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้า หนานฟีนออี้รู้มาจากหนานฟีนอฉีหลัวและลูกสาวทั้งสิ้น แต่เมื่อมารู้จักกับเย่หยวนตัวจริงๆเช่นนี้ หนานฟีนออี้ก็ทราบได้ทันทีว่าเย่หยวนเป็นคนที่จัดการยากยิ่งกว่าพ่อของเขาเย่ฮันเสียอีก หนานฟีนออี้สูดลมหายใจลึกๆและกล่าวว่า เย่หยวนข้าหวังว่าพ่อของเจ้าจะออกจากการเก็บตัวในเร็ววัน มิเช่นนั้นตระกูลเย่คงต้องยอมจำนน รวมไปถึงการถูกลงโทษอีกด้วย เข้าใจที่กล่าวหรือไม่ แทนที่เย่หยวนจะต้องกลัวแต่เขากลัวยิ้มออกมาเมื่อได้ยินพร้อมกล่าวตอบทันทีว่า ท่านจักรพรรดิก่อนที่พ่อของข้าจะเก็บตัว คำพูดสุดท้ายที่เขากล่าวมันเกี่ยวกับตระกูลเย่ทั้งสิ้น และที่ท่านเดินทางมาหาข้าเช่นนี้ ท่านต้องการจะทราบเรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ใช่หรือไม่ หนานฟีนออี้เผยสีหน้าที่อับอายออกมาเล็กน้อย เมื่อเย่หยวนถามจี้ไปยังจุดสำคัญของเขา เขากังวลอย่างมาก หากเย่ฮันไม่ออกจากการเก็บตัวโดยเร็ว ตระกูลราชวงศ์จะไม่เหลือจุดยืนอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงรีบมาหาเย่หยวนเพราะมันคือหนทางเดียวเท่านั้น เขาต้องการขอร้องเย่หยวนให้ไปเรียกเย่ฮันออกมาจากการเก็บตัวโดยเร็ว และมาแก้ไขปัญหาในทันที แต่ใครจะไปคิดว่าเย่หยวนจะตกลงด้วยยากเพียงนี้ มันแตกต่างไปจากสิ่งที่เขาวางแผนไว้โดยสิ้นเชิง หนานฟีนออี้สูดลมหายใจลึกๆอีกครั้ง และในครานี้เขาก็ยอมเปิดอกพูดคุยกับเย่หยวนตรงๆเพื่อหาตกลงในทันที พอแล้ว เอาล่ะ สิ่งใดที่ตระกูลเย่ต้องการ หนานฟีนออี้กล่าวอย่างเคร่งขรึม ฮ่าฮ่า ท่านจักรพรรดิสุดท้ายมันก็เป็นความจริงแต่ ตระกูลของข้าไม่มีสิ่งใดที่ต้องการ กลับกัน พวกเราต่างหากที่จะเป็นดังของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับตระกูลหนานฟีนอ ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียวคือ ภายใน 2-3 ศตวรรษนี้ขอให้ตระกูลหนานฟีนอยุ่งเกี่ยวกับตระกูลเย่ให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ และปล่อยให้ตระกูลเย่ของเราอยู่อย่างอิสระโดยปราศจากการควบคุมของรัฐฉิน เย่หยวนกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่สุดจะเยือกเย็น อะไรนะ หนานฟีนออี้คิดไม่ถึงเลยว่าเย่หยวนจะขอเขาเช่นนี้ แต่เย่หยวนเพียงแค่ยิ้มและกล่าวต่อว่า ท่านจักรพรรดิข้า เย่หยวนคนนี้จะเป็นตัวหมากที่แกร่งที่สุดของท่าน ภายในงานจัดอันดับโอสถจะต้องไม่มีเรื่องเลวร้ายใดๆเกิดขึ้น แต่มันจะเป็นการกู้คืนชื่อเสียงของตระกูลเย่ และไม่เพียงแค่ข้าจะจับมือกับตระกูลราชวงศ์และทำลายงานชุมนุมอันดับโอสถเท่านั้น ข้าจะใช้โอกาสนี้ทำลายตระกูลหวังและตระกูลซูไปพร้อมๆกันเลย ที่เหลือก็อยู่กับท่านแล้วว่าจะตัดสินใจอย่างไร หนานฟีนออี้สูดหายใจเข้าลึกๆ เมื่อได้ยินคำว่าทำลายตระกูลหวังและตระกูลซู ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยคิดเรื่องนี้ แต่เขาไม่เคยกล้าที่จะมีความคิดเช่นนี้เลยต่างหาก ตระกูลโอวอหยางแห่งนิกายเมคาราตรีไม่ใช่ตระกูลที่ตระกูลหนานฟีนอจะสามารถเข้าไปยุ่งด้วยง่ายๆ ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าเสี่ยง แต่ตอนนี้เย่หยวนกลับกล้ากล่าวออกมาอย่างเต็มปากว่าจะทำลายตระกูลซู เหตุใดถึงไม่รอให้ท่านพ่อของเจ้าออกมาก่อนแล้วค่อยคุยกันอีกที มุมปากของเย่หยวนกระตุกด้วยความรังเกียจที่หนานฟีนออี้เหยียดหยามตัวเขาอย่างมาก ในฐานะของจักรพรรดิ เหตุใดเขาถึงขี้ขลาดและขี้ลังเลเช่นนี้ ในขณะนี้ตระกูลซูจะมีผู้หนุนหลังที่ยิ่งใหญ่อย่างมาก และหากตระกูลหนานฟีนอยังคงยอมเช่นนี้ต่อเรื่อยๆ สักวันตระกูลหนานฟีนอจะต้องล้มจมด้วยความไม่รู้จักพอของตระกูลซูแน่นอน หนานฟีนออี้ยังคงอ่านสถานการณ์ในปัจจุบันไม่ขาดพอ เย่หยวนถอนหายใจอย่างระอาและกล่าวอย่างเฉยเมยว่า ดูเหมือนนะว่าท่านยังคงไม่เข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับตัวข้า เย่หยวนคนนี้ ข้าให้โอกาสท่านกลับไปปรึกษากับอาจารย์หนานฟีนอและศิษย์หญิงหนานฟีนอก่อนที่จะตัดสินใจใหม่อีกครั้ง ข้าคงกล่าวอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้ว ความลังเลมักจะนำมาสู่ปัญหาเสมอ เมื่อกล่าวจบเย่หยวนก็ไม่เอ่ยคำพูดใดๆออกมาอีก พร้อมกับเดินออกไปทันที วันรุ่งขึ้น การที่เย่หยวนเดินทางกลับมายังสำนักตันอู่ มันช่างเป็นข่าวที่น่าอัศจรรย์อย่างมากภายในสำนัก นี่ เจ้ารู้ข่าวหรือไม่ เย่หยวนและศิษย์หญิงฟีนอที่หายตัวไปเกือบ1 เดือนเต็มในการทดสอบที่ไร้สิ้นสุด ในตอนนี้พวกเขากลับมาแล้ว แน่นอนทีแรกข้าคิดว่าพวกเขาคงตายในป่าปลิดชีพไปแล้วจริงๆ ใครจะไปรู้ว่าในที่สุดพวกเขาก็กลับมา นี่พวกเจ้า ลืมไปแล้วหรือว่าชายที่ชื่อเย่หยวนเกิดมาพร้อมโชคชะตา ข้าเกรงว่าอย่างเขาคงไม่มีทางตายง่ายๆ แต่จะว่าไป ในเมื่อเย่หยวนกลับมาเช่นนี้ แล้วซูหยินหานละ เขายังไม่กลับออกมาเลยไม่ใช่หรือ แล้วมีข่าวคราวอะไรบ้างหรือไม่ พวกเจ้าปัญญาอ่อนกันหรือไง หรือแค่นี้มันยังชัดเจนไม่พอ การทดสอบไร้สิ้นสุดในครั้งนี้มีแต่ระดับอัจฉริยะทั้งนั้น และคนที่หายสาบสูญไปก็มีเพียงเย่หยวน ฟีนอฉีหลัวและซูหยินหาน แต่ในตอนนี้มีเพียงเย่หยวนและฟีนอฉีหลัวเท่านั้นที่กลับออกมา ดังนั้นความเป็นไปได้มากที่สุดคือ อย่าบอกนะว่า โดยปกติระยะเวลาในการออกจากป่าปลิดชีพมักจะมีเวลามาตรฐานกำหนดไว้เสมอ แต่เย่หยวนและหนานฟีนอฉีหลัวกลับหายไปในนั้นนานเกินกว่าที่สำนักกำหนดเอาไว้ และยอดฝีมือแห่งหอนักสู้อย่างซูหยินหานก็กลับหายตัวไปในช่วงเวลาเดียวกับทั้งคู่ หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมันดูจะผิดปกติเกินไป ในตอนนี้เย่หยวนและหนานฟีนอฉีหลัวต่างก็กลับออกมาในช่วงเวลาเดียวกัน มีเพียงซูหยินหานเท่านั้นที่ยังไร้วี่แวว หลายๆคนในขณะนี้จึงพอที่จะคาดเดาได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น หากนำเรื่องราวในอดีตเข้ามาผนวกด้วยกัน การที่ศิษย์ทั้งสองมีเรื่องบาดหมางมาก่อนอยู่แล้ว และยิ่งได้เข้าร่วมการทดสอบไร้สิ้นสุดที่เป็นดั่งเวทีล้างแค้นเช่นนี้อีกละก็ คงเหลือผลลัพธ์เดียวแล้วว่าเหตุใดซูหยินหานจึงไม่กลับออกมา บางทีซูหยินหานคงไม่กลับออกจากป่าปลิดชีพแล้วตลอดไป เย่หยวนเมินเฉยต่อข่าวลือที่กำลังดังสะพัดไปทั่วสำนัก และตอนนี้เขาก็กำลังเดินทางไปเยี่ยมฮั่นหยางย่ง ฮ่าฮ่า เย่หยวน ข้าคิดไว้แล้วว่าเจ้าจะต้องไม่ตายง่ายๆ ฮั่นหยางย่งหัวเราะออกมาด้วยความยินดี ทันทีที่เห็นเย่หยวน แท้จริงแล้ว ข้าก็เกือบตายอยู่หลายคราในการเดินทางครั้งนี้ แต่โชคดีที่ข้ามีสติมากกว่าความกลัว ข้าจึงรอดออกมาจากสิ่งอันตรายมาได้ แถมยังได้กำไรเล็กๆน้อยๆติดมาอีกด้วย เย่หยวนกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มที่แจ่มใส ไม่เลว ไม่เลวจริงๆ ทั้งๆที่เข้าไปยังสถานที่ที่อันตรายอย่างป่าปลิดชีพ แต่กลับสามารถก้าวข้ามไปยังอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสองได้ เจ้าไม่เคยทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ ฮั่นหยางย่งกล่าวสรรเสริญพร้อมกับความตื่นเต้นที่พอลุงพล่านออกจากจิตใจ แม้ฮั่นหยางย่งจะตั้งมาตรฐานของเย่หยวนไว้สูงมาก แต่ด้วยความเร็วในการพัฒนาของเย่หยวนที่เร็วเกินไปเช่นนี้ ไม่ว่าอย่างไรมันก็เกินความคาดหมายของฮั่นหยางย่งอยู่ดี ไม่เจอเพียงครู่เดียว เย่หยวนก็สามารถก้าวข้ามไปยังอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสองได้ และตั้งแต่อาณาจักรหลอมรวมวิญญาณขึ้นไป มันใช่ว่าจะก้าวข้ามไปยังแต่ละระดับได้ง่ายๆเหมือนเมื่อก่อน ฮ่าฮ่าท่านอาจารย์ฮั่น ข้าสงสัยว่าท่านอยู่ในอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับ9นานเพียงใดแล้ว จู่ๆเย่หยวนก็ถามขึ้นอย่างฉับพลัน นี่เจ้าถามไปเพื่อสิ่งใดกัน น่าจะประมาณ6 ปีได้แล้วไม่ว่าข้าจะพยายามสักกี่หนข้าก็ยังล้มเหลวในการก้าวข้ามไปยังอาณาจักรต่อไป เมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้ ฮั่นหยางย่งก็รู้สึกเวทนาในตนเองอย่างมาก มาตรฐานในการก้าวข้ามไปยังอาณาจักรก่อเกิดนภามันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนักในการทำให้สำเร็จ นักสู้บางคนอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตในการก้าวข้าม ความสามารถของฮั่นหยางอยู่ในระดับไม่เลว ในตอนที่เขาก้าวข้ามมายังอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณเขาสามารถกลั่นหยาดทิพย์วิญญาณได้4หยด ดังนั้นการที่จะก้าวข้ามไปยังอาณาจักรก่อเกิดนภาจึงไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างน้อยๆต้องใช้เวลาในการสะสมพลังปราณประมาณ 10-40 ปีขึ้นไป อย่างนั้นหรือ ข้าสงสัยว่าท่านอาจารย์ท่านมั่นใจเพียงใดหากจะให้ท่านก้าวข้ามไปยังอาณาจักรก่อเกิดนภาในตอนนี้ ฮั่นหยางย่งรู้สึกประหลาดใจมากกว่าเก่า นี่กำลังเล่นตลกอะไรกันเย่หยวน ข้าเองก็ยังไม่สำเร็จอาณาจักรก่อเกิดนภาครึ่งขั้นด้วยสิ หากจะให้ก้าวข้ามไปยังอาณาจักรก่อเกิดนภาในตอนนี้ละก็ ข้ามั่นใจไม่ถึงหนึ่งส่วนเลยด้วยซ้ำเย่หยวนยิ้มขึ้นเล็กน้อยจากนั้นเขาก็หยิบโอสถออกมาจากแหวนเก็บของตนและกล่าวว่า อาจารย์ฮั่นนี่คือโอสถก่อเกิดนภาที่ข้าหลอมขึ้น หากท่านกลืนมันคงไปโอกาสในการก้าวไปยังอาณาจักรก่อเกิดนภาจะเพิ่มสูงขึ้นถึง6จาก10ส่วนทันที ข้าสงสัยว่าในขณะนี้ท่านมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใด หะ6ส่วน นี่เจ้าไม่ได้ล้อข้าเล่นใช่ไหมห้านอหยางย่งสะดุ้งโหย่งด้วยความตกใจ ตอนที่183แม้ข้าจะฆ่าคนแล้วไง อัตราความสำเร็จ6จาก10ส่วน ฮั่นหยางย่งยืนเหม่ออยู่ครู่หนึ่งเนื่องจากในหัวของเขาขาวโพลนอย่างสมบูรณ์ เขามีความสุขจนคิดใดๆไม่ออกเลยในขณะนี้ ฮั่นหยางย่งไม่เคยสงสัยว่าทั้งชีวิตนี้เขาจะก้าวข้ามไปยังอาณาจักรก่อเกิดนภาได้หรือไม่ แต่อย่างน้อยเขาคงต้องใช้เวลาประมาณ20ปี อย่างไรก็ตาม ในขณะนี้เย่หยวนทำให้ฮั่นหยางย่งประหลาดใจอย่างมาก มากซะจนฮั่นหยางย่งไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นความจริง มันจะต้องท้าทายสวงสวรรค์เพียงใด ถึงจะได้โอสถที่สามารถเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการก้าวข้ามอาณาจักรก่อเกิดนภาถึง6จาก10ส่วน คราแรกข้าคิดว่าคงต้องใช้เวลาค้นหาวัตถุดิบมากกว่านี้ถึงจะสามารถหลอมโอสถก่อเกิดนภาได้ แต่ไม่คาดคิดเลยว่าจะเจอวัตถุดิบโดยบังเอิญในระหว่างการเดินทาง อาจารย์ฮั่น ท่านเป็นถึงผู้มีพระคุณของข้า ดังนั้นข้าจะโกหกท่านได้อย่างไร เย่หยวนกล่าวด้วยรอยยิ้ม แต่นี่เป็นถึงโอสถระดับสองที่แม้แต่นักโอสถระดับสูงก็ใช่ว่าจะหลอมมันได้ง่ายๆ หรือว่าความแข็งแกร่งของเจ้าในขณะนี้ได้เหนือกว่าตำแหน่งนักโอสถระดับสูงไปแล้ว ฮั่นหยางย่งอุทานออกมาด้วยความตกใจ ความซับซ้อนในการหลอมโอสถก่อเกิดนภามันยากเกินกว่าความเข้าใจของเซียนโอสถทุกคนในรัฐฉิน แม้เย่หยวนจะบังเอิญไปพบวัตถุดิบแต่ก็ว่าเขาจะสามารถหลอมมันขึ้นมาได้ การหลอมโอสถระดับสองมันไม่ได้ยากอะไรเลยสำหรับข้า เย่หยวนไม่ได้ตั้งใจจะคุยโวแต่เขาเพียงแค่ตอบไปตามจริง ความแข็งแกร่งของเย่หยวนในขณะนี้เทียบเท่าได้กับนักหลอมโอสถระดับกลางแล้ว และเมื่อผนวกเข้ากับวรยุทธการกลั่นแบบหยินหยางเข้าไปอีกการหลอมโอสถระดับสองจึงไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยสำหรับเขา ปากของฮั่นหยางย่งกระตุกไปมาอย่างควบคุมไม่ได้ เจ้าหนุ่มคนนี้คือสัตว์ประหลาดอย่างแท้จริง เพียงแค่อาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับสองแต่กลับบอกว่า การหลอมโอสถระดับสองมันไม่ใช่เรื่องยาก ข้าสงสัยจริงๆว่า หากเบื้องบนได้ยินเช่นนี้เขาจะรู้สึกอย่างไรกัน ฮั่นหยางโย่งค่อยๆเอื้อมมือไปจับขวดโอสถบนมือเย่หยวนโดยไม่กล่าวอะไรใดๆ แต่ร่างกายของเขากลับกำลังสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ เห็นได้ชัดเลยว่าเขากำลังตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เย่หยวนไม่ได้กล่าวกระตุ้นท่าทางของฮั่นหยางย่งย้ำแต่อย่างใด เขาเพียงแค่รอให้ฮั่นหยางย่งสงบสติอารมณ์ได้ก่อน เพราะเย่หยวนเข้าใจดีว่าโอสถก่อเกิดนภาขวดนี้มันส่งผลต่อจิตใจฮั่นหยางย่งมากเพียงใด หลังจากนั้นไม่นานฮั่นหยางย่งก็หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับส่งขวดโอสถนั้นคืนให้กับเย่หยวนและกล่าวว่า เย่หยวนเจ้าควรนำโอสถเหล่านี้กลับไปจะดีกว่า เย่หยวนรู้สึกมึนงงและสับสนอย่างมากเมื่อได้ยิน อาจารย์ฮั่น ท่านไม่เชื่อใจข้างั้นหรือ ฮั่นหยางย่งวางขวดโอสถลงในมือเย่หยวนและกำแน่นก่อนจะกล่าวว่า ผิดแล้ว คิดหรือว่าอาจารย์คนนี้จะไม่เชื่อในตัวเจ้า กลับกันเลย เพราะโอสถเหล่านี้มันมีค่าเกินไปต่างหาก ข้าจึงไม่สามารถรับมันไว้ได้จริงๆ และข้าเองก็คิดว่า ด้วยความเร็วในการพัฒนาของเจ้า ภายใน1 ปีเจ้าคงสำเร็จอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับ9เป็นแน่จริงหรือไม่ ดังนั้นเจ้าควรจะเก็บมันเอาไว้ใช้เอง สำหรับเจ้ามันจำเป็นมากกว่าข้าเสียอีก เย่หยวนไม่คาดคิดเลยว่าฮั่นหยางย่งจะให้เหตุผลกับเขาเช่นนี้ เขาจึงรู้สึกซาบซึ้งและประทับใจอย่างมากอยู่ในเบื้องลึกของจิตใจ สำหรับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นักสู้อาณาจักรก่อเกิดนภาถือว่าเป็นพื้นฐานของนักสู้บนนั้นอยู่แล้ว ผู้คนจึงไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรมากนัก แต่เย่หยวนที่อยู่ในรัฐฉินแห่งนี้มานานแล้ว เขาจึงเข้าใจดีว่าพลังระดับอาณาจักรก่อเกิดนภามันมีความหมายมากเพียงใดสำหรับแดนล่างแห่งนี้ โดยเฉพาะนักสู้อาณาจักรหลอมรวมวิญญาณ มันจำเป็นจะต้องใช้เวลานานอย่างมากก็ว่าที่จะสะสมพลังปราณเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดไปยังอาณาจักรก่อเกิดนภา เย่หยวนผลักขวดโอสถนั้นกลับไปหาฮั่นหยางย่งอีกครั้งและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า อาจารย์ฮั่นท่านคิดมากเกินไปแล้ว โอสถก่อเกิดนภามันไม่ได้มีค่ามากมายอย่างที่ท่านคิดหรอก ข้าหาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ตราบเท่าที่ตัวข้าต้องการ หาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ตราบที่ต้องการ เย่หยวน เจ้าไม่ได้ตั้งใจกล่าวเพื่อให้ข้าสบายใจใช่หรือไม่ ฮั่นหยางย่งกล่าวออกมาอย่างไม่เชื่อเท่าไหร่ เย่หยวนไม่รู้จะกล่าวอย่างไรแล้ว เขาจึงหยิบขวดโอสถออกมาอีก2 ขวด ซึ่งภายในนั้นก็อัดแน่นไปด้วยโอสถก่อเกิดนภา ฮั่นหยางย่งตกตะลึงจนอ้าปากค้างอย่างไม่น่าเชื่ออีกครั้ง จะต้องท้าทายสวงสวรรค์ขนาดไหนถึงจะหลอมโอสถได้มากมายเช่นนี้ วิธีของเจ้าหนุ่มคนนี้มันช่างน่าเหลือเชื่ออย่างแท้จริง หากเป็นเช่นนี้ ข้าก็ขอรับมันไว้ด้วยความขอบคุณ แต่การที่เจ้ามีโอสถก่อเกิดนภากองเป็นภูเขาขนาดนี้ เจ้าจะต้องเก็บมันไว้เป็นความลับอย่าให้คนอื่นรู้เด็ดขาด ฮั่นหยางย่งไม่ใช่คนปากสว่างหรือขี้อวด และเมื่อเย่หยวนแสดงให้ดูถึงจำนวนอันมากมายเช่นนี้ เขาจึงไม่ปฏิเสธใดๆอีกต่อไปพร้อมกับกล่าวเตือนเย่หยวนในทันที แน่นอนท่าน ฮั่นหยางย่งเก็บขวดโอสถก่อเกิดนภาลงอย่างระมัดระวังก่อนที่จะกล่าวกับเย่หยวนต่อว่า ในเมื่อเจ้ากลับมาเช่นนี้ แล้วหยินหานละตายไปแล้ว เย่หยวนกล่าวอย่างเฉยเมย ฮั่นหยางย่งไม่แปลกใจเท่าไหร่กับคำตอบนั้น เขาพอเดาได้อยู่แล้วว่า หากเย่หยวนเข้าไปในป่าปลิดชีพมันจะต้องเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเป็นแน่ ตราบใดที่เจ้าไม่รังเกียจ ขณะนี้เบื้องบนกลับมาแล้ว เจ้าจะตามข้าไปหาเขาได้หรือไม่ เขาผู้นั้นนับถือในตัวเจ้าอย่างมาก เข้าใจแล้ว เย่หยวนไม่ได้ตอบปฏิเสธหลังจากเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ที่ฮั่นหยางย่งออกมาปกป้องตัวเขาเป็นเพราะได้รับคำสั่งจากเบื้องบน แอลมันก็เป็นเวลาสมควรแล้วที่เย่หยวนจะต้องไปเยี่ยมเขา ก่อนที่ทั้งสองจะก้าวต่อ จู่ๆพวกเขาก็เห็นซูยู่ไปที่กำลังเร่งฝีเท้าเข้ามาหาด้วยท่าทางที่วุ่นวายอย่างมาก เย่หยวน นี่เจ้าทำอะไรกับซูหยินหาน เจ้าและตระกูลเย่จะต้องได้รับโทษ ซูยู่ไปตะโกนออกมาอย่างโกรธแค้น เย่หยวนมองไปซูยู่ไปด้วยหางตาอย่างเหยียดหยาม ก่อนจะกล่าวออกมาอย่างเย็นชาว่า ท่านอาวุโสซูข้าว่าสมองของท่านคงจะมีปัญหาใช่หรือไม่ ทั้งๆที่หลานชายสูญหายไปทั้งคน แทนที่ท่านจะไปหาในป่าปลิดชีพ แต่กลับมาหาข้าและโวยวายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซูยู่ไปชี้หน้าเย่หยวนและคำรามด้วยความพิโรธว่า เย่หยวน เลิกแสร้งทำตัวไร้เดียงสาต่อหน้าผู้อาวุโสคนนี้ได้แล้ว การทดลองไร้สิ้นสุดในครั้งนี้ มีคนหายตัวไปเพียง3คนก็คือเจ้า ฟินอฉีหลัวและหยินหานเท่านั้นทั้งที่รู้เช่นนี้แล้วแต่ยังกล้ากล่าวมาอีกหรือว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้า เย่หยวนเหลือบมองฮั่นหยางโย่งและถามด้วยสีหน้าที่งุนงงว่า เมื่อเร็วๆนี้ผู้อาวุโสซูประสบอุบัติเหตุอันใดหรือไม่ เหตุใดสมองของเขาถึงทำงานผิดปกติเช่นนี้ สมองของเขาไม่เคยทำงานปกติอยู่แล้วฮั่นหยางย่งกล่าวเสริมเย่หยวนอย่างไร้ปราณี หากเป็นเช่นนั้น ก็คงไม่สามารถตำหนิเขาได้ ผู้อาวุโสซู ท่านเข้าใจผิดอยู่หรือเปล่า ดูเหมือนนะว่าไม่ใช่เพียงเราสามคนที่กลับออกมาล่าช้าเกินกำหนดขององค์การทดสอบ ข้ากล่าวถูกหรือไม่ ตามที่ข้าทราบ มีศิษย์ถึง 20 คนที่ยังไม่ได้กลับออกมาจากในป่าปลิดชีพ แต่ท่านเพียงจับพวกเราสามคนมัดรวมกับเป็นกลุ่มเดียวเท่านั้น เหตุใดถึงใจร้ายถึงเพียงนี้ ข้าทราบดีว่าผู้อาวุโสซูไม่เคยประทับใจใดๆในตัวข้า แต่ท่านก็ไม่สามารถกล่าวหาข้าแบบนี้ได้เช่นกัน เย่หยวนกล่าวออกมาอย่างไร้เดียงสา เมื่อเห็นเย่หยวนและฮั่นหยางโย่งเข้ากันดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยเช่นนี้ มันก็ยิ่งทำให้ไฟโทสะของซูยู่ไปโหมแรงยิ่งขึ้น แม้ว่าซูหยินหานจะเป็นลูกของซูยู่หลินแต่เขาก็ถูกชุบเลี้ยงโดยซูยู่ไป แม้จะไม่ใช่พ่อลูก แต่ความรักที่มีให้มันไม่ต่างอะไรกับพ่อลูกกันจริงๆเลย ดังนั้นเขาจึงร้อนรนใจอย่างมากเมื่อได้ข่าวว่าเย่หยวนได้กลับออกมาแล้ว และทั้งๆที่เย่หยวนและหนานฟีนอฉีหลัวกลับออกมาแล้วแท้ๆ แต่ซูหยินหานกลับไร้วี่แววจึงเป็นไปไม่ได้เลยว่าเขาจะไม่ร้อนใจขนาดนี้ ตั้งแต่แรกซูหยินหานได้รับมอบหมายให้สังหารเย่หยวน ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่หลานของตนจะไม่เผชิญหน้ากับเย่หยวนภายในป่าปลิดชีพ หยุดเสแสร้งได้แล้ว ในบรรดาลูกศิษย์ที่หายสาบสูญไป มีเพียงเจ้าเท่านั้นที่มีความขุ่นเคืองกับซูหยินหาน หากมีอะไรเกิดขึ้นกับซูหยินหาน เจ้าจะต้องรับผิดชอบ โอ้ งั้นหรือ ป่าปลิดชีพเป็นสถานที่ที่เปี่ยมไปด้วยภัยอันตราย แล้วท่านไม่คิดหรือว่าซูหยินหานอาจถูกฆ่าตายโดยสัตว์อสูร ท่านอาวุโสซู ดูท่าสมองของท่านคงมีปัญหาไม่ใช่น้อย หากเกิดอะไรขึ้นกับซูหยินหาน ทุกอย่างก็มาลงที่ข้างั้นหรือ ท่านจะตัดสินให้ข้าผิดโดยที่ไม่มีหลักฐานใดๆเลย อ๋อ ข้าลืมไป ในตอนนี้ข้าคือศิษย์หลักแห่งนิกายเมฆาราตรีแล้ว ดังนั้นท่านอาวุโสซูคงไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินข้าได้อีกต่อไป เย่หยวนกล่าวออกมาอย่างเฉยเมย